ไปซื้อ น้ำมันให้คนเล็กเอ้ยคนโต คนโตหมูอ้วน ใช่ไหมลูก หุยอยากนอนบอตาเจ็บๆเพราะว่าช้างมันก็ดิ้นมันก็จะดิ้นบ้างนะครับแต่ว่า
สมมติ ถ้าไม่มีรถบรรทุกไปไม่พูดหมายถึงว่าให้เดินไปงานช้างในจังหวัดใช้เวลาสองวันครับเหนื่อย
ข้าว อ่า ค่าตัวค่าไปซื้ออะไรมาให้ลูกชายนะครับ ลูกชายก็ต้องกินน้ำมันนะครับลูกชายคนเล็กไม่ใช่กินกล้วยกินอ้อยเหมือนหมูอ้วนนะครับ นี่ครับ นี่ ตอนนี้ก็พ่อน้องดาวก็มาดูลูกชายคนเล็กนะครับดูครับ <laughs> ก็มาเช็คสภาพรถนะครับเพราะว่ารถมันเก่าไปแล้ว เอาใหม่เรานะครับก็ถือว่าค้ำคูณมากดูให้ผมให้พาดูเครื่องนะครับ ก็จนสภาพนี้นะครับ แล้วก็ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ลูกชายนะครับเปลี่ยนไส้กรองที่เขาเรียกว่าไส้กรองนะครับ แล้วเมื่อเช้านะครับนี่นี่นี่เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ฮะ บอบอกำลังเห็ดปืนอยู่นี่ควันเขียวนะครับ ควันเขียวมา
ครับผมดีครับ
เป็นกำลังใจให้นะครับ
เป็นกำลังใจครับมาเป็นกำลัง
ฮ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็พาควานเขียวไปล่องแล้ว นี่ครับ
ตั้งนั่นให้เรา
ภายในนะครับเมื่อเช้านี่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 คอยยกขึ้นเมื่อเช้านี่ยกขึ้นมาได้ไหม
ในว่าต้องสองคนเนาะ
บอเมน
หนัก
เนี่ยผมติดเชือกข้างบนครับผมไปรัดเชือกนะครับเนี่ย มันมีเต็นท์อยู่ข้างบนนะครับก็รัดใส่ หัวเก๋งรถนะครับ
เออแล้วให้เขาให้เขาทำที่ล็อกใหม่แล้วบ่
ไหน
ที่ล็อกตรงนั้น
ล็อกไม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมันล็อกดีอยู่โอเคเดี๋ยวเราเราดึงช่วยดึงก็ได้นี่ล็อกล็อกตรงนี้เสียนะครับ
ล็อกตรงนี้
ล็อกนี่เสียนะครับสภาพมันไม่ค่อยมาตรฐานเท่าไหร่ ดูครับดูล็อกกับหัวรถนะครับ พ่อน้องดาวพาชมภายในของ ลูกชายคนเล็กค่ำคูณนะครับให้หวยด้วยให้ไว้ควันเขียว
ครับให้หวย
<laughs> ก็ความเชื่อถือส่วนบุคคลนะครับก็เอฟแฟนคลับ เอฟ ซี ก็ ถูกหวยกันเยอะทั่วหน้า
ยินดี ยินดีกับคนถูก
วันนี้ก็
ให้กำลังใจกับคนถูก
จะเปลี่ยน เท้าให้ลูกชายนะครับลูกเท้าลูกชายนี่เขาเรียกว่าเท้ารอรถนะครับหมดสภาพ
โอ้เชื่อมมันนี่ให้มันมาตาดิ
ฮะ ก็ถือว่าโอเคครับผมจะทำให้แบบมาตรฐานเลยครับควันเขียว เดี๋ยวพาไปดูข้างบนนะครับ ดูครับนี่นะครับนี่ตรงที่ผมต้องทำนะครับเพราะว่ากลัวฉีกขาดนะครับเวลาช้างเห็นไหมเป็นยังไง
แน่นครับท่าน
แน่นไหม
เพิ่มความมาตรฐานให้
นี่นะครับ ไปดูไปเรื่อยๆนะครับทุกเสานะครับ
แล้วเราไม่ตัดอะไรเหรอ
ไม่ไม่ไม่ต้องตัดไม่ต้องตัดคือควานเขียวว่าจะให้ตัดตะแกรงก็
ไม่ไม่ตะแกรงนี่เวลามัน
ไม่ไม่ไม่ต้อง
เราจะใส่ไม้ได้ยังไง
อะไร
เราใส่ไม้
ก็ก็ใส่ตรงนู้นไง
ใส่ตรงนู้นแล้วเราจะใส่ยังไงถ้าไม่มีตรงนี้
ก็ต้องเจาะอย่างนั้น
ก็นั่นแหละครับ
นี่ตรงนี้ที่ผูกช้างนะครับ ต้องผูกนะครับปล่อยไม่ได้นะครับ ว่าเวลาตกอกตกใจก็กลัวเวลาช้าง
เพื่อความปลอดภัยครับ
ตกใจเพื่อความปลอดภัย
เพื่อความปลอดภัย
นี่ครับ ทำรอบรถแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งใช่ไหม
ครับที่นั่ง
ที่นั่ง
เราจะทำที่นั่งตรงนี้นะครับเนี่ย
อ่าเพื่อดูช้าง
เพื่อวางสิ่งของแล้วก็ดูช้างนั่งดูช้าง
สิ่งของแล้ว อ่า อืมคุณไม่ได้แสดงเลยวันนี้
เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้ว
ผูกน้องเมย์ไว้เรียบร้อยก็
โอ้ช่วงเที่ยงใช่ไหม
ช่วงเที่ยง
ช่วงบ่ายก็แสดงอีกรอบ
ช่วงบ่าย
ก็ถือว่าโอเคนะครับดูความทนนะครับความแข็งมาก แข็งแรง
จะเพิ่มความแข็งแกร่งขึ้นครับ
ก็เป็นช้างเออเป็นรถที่ขน ขนอะไรนะ
บรรทุกช้าง
บรรทุกไม่ใช่รถบรรทุกข้าวเราเอามาบรรทุกช้างนะครับ เพราะว่าช้างมันก็ดิ้นมันก็จะดิ้นบ้างนะครับแต่ว่า
สมมติ ถ้าไม่มีรถบรรทุกไปไม่พูดหมายถึงว่าให้เดินไปงานช้างในจังหวัดใช้เวลาสองวันครับเหนื่อย
ข้าว อ่า ค่าตัวค่าตัวล่ะ
ค่าตัวสี่พัน
กี่วัน
อาทิตย์หนึ่งครับ
อาทิตย์หนึ่ง
ไม่คุ้มครับแต่ก็ไปช่วยจังหวัดครับ
เอา โอ้ไม่คุ้มแต่ว่าไปช่วยงานจังหวัด
ไปช่วยงานจังหวัดครับ ก็เป็นงานช้างเราเอาไม่เอาช้างไปช่วยเราจะเอาอะไรไปช่วย <laughs> ต้องไปช่วยก็ให้กำลังใจ
จากค่ารถไปแล้วค่ารถเท่าไหร่
ค่ารถสามพันไปกลับ
ค่าค่าค่ารถ โอ้สามสามพันไปกลับ
แล้ว ถ้าขึ้นตัวเดียวก็เหลืออยู่พันสอง
<laughs>
กินอยู่หมดครับไม่แตกไปด้วยใจอย่างว่าไปช่วยครับ
ช่วยงานจังหวัดเนาะ
ไปช่วยจังหวัด
เราก็ไปงานอาทิตย์หน้านี้เราไปงานอะไรนะ
ใส่บาทครับ
ใส่บาตร
น่า
ก็แฟนคลับ เอฟ ซี ถ้าอยู่แถวละแวกแถวจังหวัดสุรินทร์
ไปให้กำลังใจได้ครับ
หรือแถว ไปให้กำลังใจได้ที่ที่อะไรนะ
อนุสาวรีย์
อนุสาวรีย์จางวางศรีณรงค์จางวางครับผมไปดูได้นะครับ
จังหวัด เป็นวงเวียน
ครับ ก็ปะแพ้ วัวฉีกขาดนะครับเวลาช้างพิงใช่ไหมควันเจียว
ครับ เวลาช้าง
ทำทำทำสันนิษฐานหน่อยทำยังไง
ก็คือเวลาช้างสองเชือกหรือเวลาเขาดิ้นพิงปุ๊บ
อ่าเบียด รถสอยไป
เคว้ง
อ่า
พิงปุ๊บก็จะอาจทำให้ที่เขาเรียกว่าอะไรครับถ้าไม่
โอ้ กระบะกระบะฉีกขาดได้
ครับ สมบัติฉีกขาด อันนี้เพิ่มความแข็งแกร่ง
นะครับเชือกเชือกไว้ผูกนะครับทุกมุมนะครับ
เพิ่มความแข็งแกร่งขึ้นต้องให้กำลังใจช่างด้วยครับ
เอาช่างสุดยอดแล้วช่าง ยอดเดี๋ยวผมไปดูว่าผมไปซื้ออะไรมาให้ลูกชายนะครับ ลูกชายก็ต้องกินน้ำมันนะครับลูกชายคนเล็กไม่ใช่กินกล้วยกินอ้อยเหมือนหมูอ้วนนะครับ นี่ครับ
เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
นี่ น้ำมันเครื่องแล้วก็ เฟืองท้ายน้ำมันเฟืองท้ายด้วยเพราะว่าลูกชายผมกินแบบประมาณนั้นนะครับลูกชายคนเล็กถ้าลูกชายคนโตหมูอ้วนกินแต่กล้วยแต่อ้อยลูกพับนะครับ นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับแฟนคลับ เอฟ ซี ที่รักและเอ็นดูในครอบครัวดาวเคียงเดือนนะครับรถคันนี้นะครับ ถือว่าสมาชิกในครอบครัวของดาวเคียงเดือนนะครับ อาจจะไม่โก้หรูราคาเป็นล้านสองล้านก็ถือว่า อยู่ในครอบครัวเราก็ค่อยตกแต่ง ดูไปเรื่อยๆว่าถือว่า ขอให้ ลูกชายคนเล็กค้ำคูณกับครอบครัวดาวเคียงเดือนก็ถือว่าโอเคนะครับผม เดี๋ยวผมกลับไปดูลูกชายก่อนนะครับเพราะว่าลูกชายอยู่บ้านนะครับ เผื่อมีแฟนคลับ เอฟ ซี มาเยี่ยมนะครับ
คุณมาจากไหนอ่ะ
ผมไปซื้อของกินให้ลูกชายคนเล็กผมครับซื้อน้ำมัน น้ำ <laughs> มันเครื่อง ครับ อ่ะเราไปดูกันครับผมไปดูลูกชายคนเล็กคนโตคนโตไปดูหมูอ้วน ตอนนี้ผมก็มาถึงบ้านนะครับ ดูลูกชาย ส่วนแม่ดาวไม่อยู่บ้านนะครับ ส่วนแม่ดาวไปซื้อ น้ำมันให้คนเล็กเอ้ยคนโต คนโตหมูอ้วน ใช่ไหมลูก หุยอยากนอนบอตาเจ็บๆเอ้าใครมาเอ่ยนี่ ใครมาอยู่บ้านเราหลง มึงพี่หลง ฮะพี่หลง เราไปดูกัน ใครมาอยู่บ้านเราฮะ แม่ดาวสงสัยไปซื้อ ผลไม้ให้หมูอ้วนกับพ่อปีใหม่แล้วเห็น ปีใหม่อยู่คนเดียว ปีใหม่ครับ ปีใหม่มาอยู่กับพ่อลูก อ้าวจุ๊บพ่อด้วยจุ๊บพ่อด้วยจุ๊บพ่อ นะครับ พ่อเสียมไปซื้อของให้กินแล้วลูก ซื้อผลไม้ให้ลูกกินหรอ อย่าดื้อนะพ่อแม่ไม่อยู่นะลูก ทำไมไม่พ่อแม่ไม่อยู่ทำไมไม่เลาะเลยวันนี้หืม สวัสดีค่ะหรือยัง ค่ะหรือยังปีใหม่ค่ะ ไม่ค่ะหรอกค่ะกินอย่างเดียวค่ะ ส่วนหมูอ้วนนะครับนู่นครับวันนี้ไม่กวนพี่ปีใหม่นะครับอยู่ใครอยู่มันนะครับ นิ่งนะครับ ถือว่าเป็นนิ่งโอ้ลมอากาศเย็นดีมากส่วนแม่แป้งเราอยู่ฝั่งนู้นนะครับ แป้งยืนโยก ปัดหัวตามเคยโอ้เสียงลมลมแรงมาก ส่วนพี่เดือนของเราอยู่นู้นนะครับ ร่มไม้นะครับพอดีเมื่อคืนก็ผูกอยู่ที่โรงช้างนะครับ ก็ย้ายไปอยู่ข้างนอกนะครับเปลี่ยน ที่นะครับทำความสะอาดนะครับ นี่ครับ ตรงที่พี่เดือนผูก อย่าดื้ออย่าดื้ออย่าดื้อนะลูกปีใหม่ไม่เอาลูก อย่าดื้อ พ่อแม่ไม่อยู่นี่เจียมตัวมากนะ หืม ไม่เห็นเลาะเลย ยังไงคะ ทำอะไรพ่อ อยู่กับพ่อกับแม่แล้วโว้ยวิทเดินวนหน้าวนหลังนะครับไม่อยู่นิ่ง ส่วนม้วนทำอะไรม้วน ม้วนครับ ให้แม่ เอฟ ซี เรียกลูก ดูดูดูขานะครับ ยืนนิ่งกินนะ เดี๋ยวไปดูฝั่งนี้ครับ หมูอ้วนชัดๆนะครับ อืม ไปเยี่ยมน้องชายไหม เมื่อกี้พ่อซื้อของไปให้ น้องด้วย ส่วน น้องน่ะก็กินน้ำมันนะลูกส่วนอ้วนนะกินแต่กล้วยแต่อ้อยจะแตง วันนี้แม่ดาวกับแม่ลีไปซื้อผลไม้กับแม่ปีใหม่ด้วย หนูหิวไหม หนูหิวไหมลูก อ่าพ่อไม่กวนแล้วกินกิ่งไม้ไปเรื่อยๆส่วนปีใหม่จะนิ่งมากนะครับดูครับ ก็สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะครับช่วย subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามเช่นเดิมนะครับจะไม่พลาดคลิปวิดีโอ น่ารักครอบครัวดาวเคียงเดือนให้ดูไปเรื่อยๆนะครับผม สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบาย